ขอกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว กราบคารวะคุรุ และขอเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาขอส่งการบ้านเรื่องเบิกบูดค่ะ คือเมื่อกี้ค่ะ น้องระหว่างที่เรารอการไลฟ์สดกันนะคะ พี่น้องก็มาส่งสภาวะส่งการบ้านกันนะคะ ทีนี้มันฟังน้องท่านหนึ่งพูด แล้วเขาก็ท่านนั้นก็พูดไปหัวเราะไป คือฟังไม่ค่อยรู้เรื่องว่าพูดว่าอะไรเงี้ยค่ะ กิเลสมันก็บอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งหัวเราะสิ พูดให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยหัวเราะ อะไรจะเบิกบานได้ตลอดขนาด แม้แต่พูดก็ยังจะเบิกบานขนาดนั้นไปอะไรเงี้ย บาง แล้วมันก็ไปเพ่งโทษท่านมีแวบหนึ่งขึ้นมามันบอกว่า เฮ้ย ลาซ่า ลาซ่า อะไรเงี้ย ไปว่าเขานะในใจ พอเห็นมันปุ๊บค่ะ เขาก็บอกว่า เอ้า ก็เขาเบิกบานไง แล้วแกเบิกอะไรอยู่ตอนนี้ แกเบิกบูดอยู่นะ แกจะเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ แค่นี้ก็ทำให้ทุกข์ได้ นี่มันตื่นมาจะเอาทุกข์มาใส่ตัวแต่เช้าเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็บอกว่า เออ เออ ไม่ทัน ไม่ทัน คราวหน้าจะระวังมากกว่านี้ คราวนี้ขอ ขอโทษ ขอโทษ มัน มันพลาดไปแล้ว พลาดไปแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ มัน แล้วมันก็ยิ้มออกมาได้ค่ะว่า เออ เนาะ เขาเบิกบานแกนี่แหละเบิกบูด เท่านี้ค่ะ ครูรุ ทุกค่ะ
อ้าว สาธุ โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย จับกิเลสในปัจจุบัน ได้ เออ เหมือนน้องบุญเลย เริ่มเหมือนน้องบุญแล้ว <laughs> จับกิเลสหน้างานเลย เออ เห็นไหม ตอนที่เรามีกิเลส เราเพ่งโทษเพื่อน เห็นไหม ทุกข์แม้น้อย เห็นไหม เราจับได้ เห็นไหม ทุกข์แม้น้อย เขาเรียกว่า ทุ กิเลสแม้น้อย ทุกข์น้อยไม่มี ตอนเรามีกิเลสขึ้น เห็นไหม มันทุกข์ไหมล่ะ
ทุกค่ะ ไม่เบิกบานค่ะ
เออ มันไม่เบิกบาน พอเราผิดศีล เราไปเพ่งโทษเขา มันจะรับธรรมะจากเขาไม่ได้ เห็นไหม มันจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่พี่ขวัญอะฟังรู้เรื่องทุกแมตช์เลย เออ ฟังรู้เรื่องเพราะอะไร เพราะพี่ขวัญตั้งใจฟัง แล้วมันเห็นพลังที่เขาถ่ายทอดออกมา แต่กิเลสมันไม่ชอบเห็นไหม พอไม่ชอบมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง นี่แหละเขาเรียกกิเลสมาปัญญาทึบ แต่พี่คองก็มีพุทธะแววไวในการจับรายละเอียดของความคิดของกิเลส แล้วรู้ว่าเอ้ยเขาทำเหตุแห่งวิมุตติห้า แล้วเองมุดไปไหนอะ มุดที่ไปชังเขาอะ เองไม่เบิกบาน เห็นไหม พอเราจับได้เร็วแล้วพลิกกลับ กลับเป็นพลังใหม่ ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้อะ บอกกิเลสเลย เองทำได้เหมือนเขาไหมล่ะ ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะครูรุ
เออ ถ้าเองทำไม่ได้เหมือนเขาเบิกบานไม่ได้เหมือนเขา เองทำอะไรอยู่ล่ะ
มันเบิกบูดอยู่ค่ะ
เออ ก็เองผิดศีลไง เองจะไปนิพพานได้ไหมล่ะ ไม่เห็นบางทีโพธิสัตว์ แล้วอาจารย์ก็พูดไปยิ้มไปหัวเราะไป ก็มีเห็นไหม โพธิสัตว์ก็จะเบิกบานร่าเริงร่าเริง เองเป็นอะไรอ่ะ เองเป็นสัตว์ใต้ต้นโพไปชังเขาอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เออ ดีถือว่าพี่คองแววไว นี่เป็น นี่เป็นพัฒนาการของการรู้กิเลสไหม เราฟังปุ๊บเราจับได้ปั๊บเลย แล้วเปลี่ยนใจไปอนุโมทนากับเขา กว่าเขาจะได้ความเบิกบานมาขนาดเนี้ย เขาสู้มาเยอะนะ เรานึกถึงเราอะ กว่าจะได้ความเบิกบาน สู้มาเยอะไหม
เยอะค่ะครูรุ
เออ แล้วทุกวันเนี้ย มันพูดไปหัวเราะไปยิ้มไปพูดไปหัวเราะไปมันยังทำได้ไหมล่ะ
ยังมันบางครั้งก็ทำได้ค่ะครูรุ
เออ
เรายังได้ไม่เท่าน้องเขาอะค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
เออ แล้วตอนที่เราพูดไปหัวเราะไปยิ้มไปมันเป็นยังไงอ่ะ จิตวิญญาณเราอ่ะ
โอ้ มันเบิกบานยิ้มแก้มแตกเลยค่ะ เหมือนเห็น เห็นเมื่อกี้เห็นน้องเขาก็ยิ้มแก้มแตกเหมือนกันค่ะครูรุ
ใช่ เรานึกถึงสภาพตอนที่เราบรรลุธรรมนี่แหละเขาเรียกว่าบรรลุธรรม คนบรรลุธรรมมันไม่มีอะไรจะทุกข์อ่ะ มันได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์หมด แต่ตอนเราเราพูดไปเพ่งโทษไปพูดไปเพ่งโทษไป พลังมันดีไหมล่ะ
ไม่ดีค่ะ
เออ เราก็จะได้เทียบเคียง แล้วสอนกิเลสได้ทันเห็นไหม สวนหมัดกิเลสได้ทันด้วย เออ กิเลสมัน มันเปลี่ยนไหม เปลี่ยนความคิดไหม
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะครูรุแล้วมันก็สำนึกว่า เออมันพลาดไปค่ะ มันพลาดอีกแล้วอะไรเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่
เออ นี่แหละ ทำทุกปัจจุบัน เนี่ยเริ่มเก่งแล้ว กิเลสใกล้ๆเอาปัจจุบันนี่แหละ ทำทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน พระอรหันต์จะเป็นอย่างเงี้ย พอกิเลสมาปุ๊บเปลี่ยน แปลงไฟล์ เออ มาเข้า มาเข้าโหมด แปลงไฟล์เป็นพุทธะ เป็น เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน โง่มาปุ๊บเปลี่ยนให้เป็นฉลาด โง่มาปุ๊บเปลี่ยนให้เป็นปัญญา ยิ่ง ยิ่งกิเลสมาเยอะๆเท่าไหร่ โอ้ ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นพลัง เป็นพลัง เป็นพลัง เปลี่ยนให้เป็นวิมุตติ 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 ทำแค่เนี้ย ทุกปัจจุบัน แล้วมันก็จะสะสมเป็นกำลัง เป็นกำลัง และสภาวะมันจะพรั่งพรูออกมาเหมือนที่หลวงปู่ว่า โดยที่เราไม่ต้องจำอะไรเลย แต่มันเป็นความแข็งแรงของจิต ที่สะสมวิมุตติเป็นกำลัง และสมาธิแน่น พอไปฟังธรรมหลวงปู่ ฟังธรรมอาจารย์ เราก็จะได้หลายๆอย่างมาเทียบเคียงเรา แล้วเราก็เจริญขึ้น และจะจับกิเลสทุกปัจจุบันมีสติ เดี๋ยวนี้พี่พองสังเกตตัวเองไหมว่าเรามีสติจับกิเลสทุกปัจจุบันได้แม่นขึ้น
สังเกตค่ะครูรุ ช่วงช่วงนี้ก็คือเอาเอาเท่าเอาปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะเอาณเวลานี้ค่ะ
ใช่ อดีตช่างมัน เรามีหน้าที่เตวิโชได้ แต่ผัสสะมันยังไม่ใช่ปัจจุบัน เหมือนก่อนนอนเนี่ย เราระลึกได้ว่า เออ เมื่อวานเราสู้ตัวนี้เราแพ้ เราแพ้ เราสู้ตัวนี้เราชนะ ชนะ ชนะด้วย ด้วยความคิดไหน ปัญญาไหน แพ้ด้วยความคิดไหน ปัญญาไหนของกิเลส เราเตวิโชได้ แต่เราไม่จมอยู่กับอดีต เออ แต่เรารู้ เรามีสัญญาจำได้ไหม รู้ว่าเราแพ้ด้วยเหตุผลใด ผลใด ผลใด ชนะด้วยเหตุผลใด ผลใด แล้วทำทุกปัจจุบัน ให้จบปัจจุบัน ทำสอง เมื่อกี้เป็นสอง มันมีความไม่ชอบ ให้เป็นหนึ่ง เออ ให้เป็นหนึ่ง หนึ่งคือสภาพพืช คือสภาพรู้ความจริงตามความเป็นจริง ถึงเวลาที่ไม่ต้องอาศัยแล้วก็เหลือศูนย์ เฉยๆ อย่างเงี้ย แต่ถึงเวลาต้องเชื่อมต้องทำงานร่วม ก็เป็นหนึ่ง เห็นไหม เออ เราฟังเขา อู้ เราก็ได้พลังกับเขาด้วย อย่างเงี้ย นี่คือทำทุกๆปัจจุบัน ต่อไปถ้าพี่คองฝึกนะ ทำทุกๆปัจจุบันนะ โอ้โห จะสนุกมากเลย ทำแบบนี้แหละ ทุกๆปัจจุบันไม่ต้องเอาไกล กิเลสเก่าๆ ช่างมัน ปัจจุบันที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ทำทุกปัจจุบัน ยิ่งถ้าหยิบปัจจุบันเลยได้เนี่ย เจ๋งเลย โอเคไหม
โอเคค่ะครูรุ สู้ต่อ
อืม
สมค่ะ
ใช่ สะสางสู้สะสมสู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กิเลสมันอยู่ไม่ได้หรอก เออ ยิ่งเราแววไวทุกปัจจุบันเท่าไหร่ ทุกปัจจุบันเท่าไหร่ มันก็จะเร็วมากขึ้น บางทีเราเป๊ะมาทั้งชีวิต เราเปลี่ยนมาเป๊ะกับกิเลสเลยทีนี้ ส่วนเหตุการณ์ช่างมัน เออ เอาเท่าที่ได้ เราไม่มีหน้าที่ไปเปลี่ยนคนอื่น แต่เราเปลี่ยนมาเป๊ะกับกิเลส เอาความเป๊ะที่เคยมีมา มาเป๊ะกับกิเลสว่า เอ้ย มึงคิดแบบนี้ผิดนี่ แต่คิดแบบนี้มึงเบิกบานดีไหมล่ะ เบิกบาน ถ้าเบิกบานจึงจะเป็นพุทธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าคิดแล้วเบิกบูด ไม่ใช่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็ไม่เอา เราก็เปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ เป็นความคิดที่สามารถค้ำจุนชีวิตเราได้ เออ เราก็ไม่เป็นวัวไม่มีหนัง เห็นไหม พอเรามีศีลเราจะมีหนังหุ้ม เห็นไหม พอคิดปุ๊บ ความคิดของกิเลสมาจิ้มเราปุ๊บ เรามีหนังคุ้มครองอะ ตรงที่เราเห็นความคิดเขา แต่ตกมันก็มีเหลือส่วนที่ไม่มีหนัง โอ้ มันเจ็บ มันขุ่น แต่มันไม่เยอะ เพราะเรามีหนังหุ้มมาเยอะแล้ว เหลือส่วนที่ไม่มีหนังนิดนึง มันเจ็บ มันขุ่นอยู่บ้าง โอ้ ก็เปลี่ยน ก็เติม เติมหนังหุ้ม เปลี่ยนเป็นวัวที่มีหนัง กิเลสมันก็จิ้มไม่ค่อยได้ เพราะเรามีหนังหุ้ม มีศีลคุ้มครอง เนี่ย เขาเรียกว่าวัวมีหนัง อืม กิเลสก็ดึงเราลงไปหลุมฐานเพลิงไม่ได้ เออ เนี่ย ที่หลวงปู่เทศอ่ะ เออ เนี่ย เราก็มาเชื่อมร้อยแหละ ข้อหนึ่งก็กินเนื้อบูดใช่ไหม เออ ใครจำได้มั่ง จำได้ไหม
จำได้ค่ะครู
ข้อหนึ่งกินเนื้อบูด ข้อสองอะไรนะ หอกไหม ภาษาหารอ่ะ มันก็จำ จำรายละเอียดไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีวัว อ่า กินเนื้อบูด หอก แล้วก็หลุมฐานเพลิง แล้วก็วัวไม่มีหนัง แต่ไม่รู้อันไหนคือข้อไหนแหละ แต่ว่าจำไม่ได้ <laughs> จำได้เปล่า
เรียงไม่ถูกเหมือนกันค่ะครู
เออเรียงไม่ถูกใช่ไหม
<laughs>
ใครเรียงถูกบ้างเนี่ย หาคนความจำแม่นๆหน่อย ดูท่าจะไม่มี <laughs> ไม่มีไม่เป็นไร ภาษาเราเนี่ยเราจำได้แต่เราเรียงไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เรามีสภาวะเราได้ แต่พอเราไปฟังหลวงปู่เราจะเข้าใจ แล้วเราจะหยิบ หยิบภาษามาอธิบายได้ เพราะสภาวะเรามี อย่างเงี้ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยที่หลวงปู่เทศ เมื่อวานหรือวันไหนเมื่อวานมั้ง เนี่ยเราจะชัดขึ้น โอ้ เรามีหนังหุ้มละ คือโจรไม่ต้องดึงเราลงไปในหลุมฐานเพลิงละ เออ หอกหลวงปู่ไม่ใช่เป็นหอกหักแล้วทีเนี้ย <laughs> หอกหลวงปู่ที่เป็นปัญญาที่ท่านสอนน่ะ หอกครูบาอาจารย์เนี่ยเสียบที่กิจจึ๊กเลย เนี่ยคือเติมพลังให้ครูบาอาจารย์ด้วย เติมพลังให้หลวงปู่แบ่งเบาภาระท่าน ไม่เป็นคนว่ายาก สอนยาก เพราะสู้กับกิเลสทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน นี่แหละเขาเรียกว่าเคารพหลวงปู่ เคารพครูบาอาจารย์ หรือพูดไปถึงเคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระโพธิสัตว์ทุกองค์ ด้วยเอาใจเข้าไปเคารพจริงๆ ด้วยการอ่านกิเลส เห็นกิเลสแล้วฆ่ากิเลส นี่แหละเคารพด้วยจิตวิญญาณ แล้วที่เหลือเลือดเนื้อหนังมังสาแรงกาย แล้วก็ทุ่มเทปฏิบัติ ช่วยเหลือเกื้อกูลหมู่กลุ่ม เราก็จะเจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมเลย โอเคไหม
จริงค่ะคุณรู้
<laughs> อ้าว ใครจะพูดอะไรไหม ของพี่คอง ใครเป็นเหมือนพี่คองแล้วมั่ง จับทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบันพอได้บ้างไหม หลับหมดแล้วเออ
<laughs>
ยังไม่ได้เลยค่ะครูรุ
ยังไม่หลับค่ะ
รู้ <laughs> ได้เป็นบางเรื่องค่ะรู้
เออ เออ เราฝึกบ่อยๆ ทำทุกปัจจุบัน ทำทุกปัจจุบัน เราไม่ต้องไปหาไกล ของเก่าที่มันยังล้างไม่ได้ ปล่อยมันก่อน เพราะภาษาเก่าไม่ใช่ ทำทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน แต่มีหน้าที่ลงบัญชีไว้ได้ โอเคไหม
เนี่ยค่ะ
โอเคค่ะรู้
อืม อ้าว สาธุ อ้าว ใครจะเติมอะไร เติมกำลังใจเชิญ
อนุโมทนากับอาจารย์ค่ะสาธุค่ะ
เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้น้องกองด้วยก่อนค่ะสาธุค่ะอืม
อนุโมทนากับอาประคองด้วยค่ะ สาธุค่ะ
อืม
ส่งกำลังใจให้ป้าประคองนะคะ ยิ้มบ่อยๆค่ะ จะได้แก้มแตกค่ะ ยิ้มแก้มแตกค่ะ สู้ๆจ้า
ขอบพระคุณค่ะ
<chuckles> <chuckles> เขายิ้มง่ายขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ <chuckles> เออ เขายิ้มเห็นฟันกระต่ายเขาเยอะขึ้นแล้ว <chuckles> อ้าว ดี ทำต่อไป ฝึกต่อไป ทุกๆปัจจุบัน มันจะสนุกนะพี่คอง พอเราขุ่นปุ๊บจับได้ เออ จากเมื่อก่อนมันไม่ชอบแรงๆ แต่เดี๋ยวนี้พอขุ่นปุ๊บ เฮ้ย รู้เร็ว ขุ่นปุ๊บรู้ปั๊บ ขุ่นปุ๊บรู้ปั๊บ เนี่ยเขาเรียกว่ากิเลสแม้น้อย ทุกน้อย ทุกน้อยๆ เรายังไม่เอา ไม่อยากเอาไว้เลย นึกออกไหม ทุกนิดเดียวอ่ะ ทุกขุ่นๆนิดเดียวมันรู้อ่ะ เฮ้ย แบบนี้เอาไว้ไม่ได้ เนี่ย ที่ครูบาอาจารย์สอนว่ากิเลสแม้น้อย ทุกน้อยไม่มี พี่กองเห็นความขุ่นเมื่อกี้ พี่กองว่ามันทุกน้อยหรือทุกมาก
ถ้าแท้เทียบกับเมื่อก่อนนี่มันไม่ได้มากนะคุณรู้
เออ มันไม่ได้มาก แต่มันทุกข์ไหม
เออทุก
เออ มันทุกข์ไหม กิเลสน้อยเดียว แต่มันทุกข์ไหม
ทุกข์ค่ะทุกข์ค่ะเราเราเห็นทุกข์เราจะรู้เลยว่าเราทุกข์ค่ะเราไม่เบิกบานค่ะ
เออ นี่เห็นไหม
เออ
เนี่ยเราจะได้รู้ ใช่ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน มัน มันทุกข์เหลือน้อยจริง แต่มันก็ทุกข์อ่ะ เราไม่เอาไว้สภาพนี้เห็นไหม นี่คือคำว่ากิเลสแม้น้อย ทุกข์น้อยไม่มี คนมีภูมิพอเห็นปุ๊บ โอ้ มันไม่ใช่พุทธะจะไม่เอาไว้ เพราะมันไม่ใช่สภาพที่สบาย เนี่ย เนี่ยที่ครูบาอาจารย์พูดเนี่ย พี่คองจะได้เข้าใจ โอ้ ขนาดคิดนิดเดียวเนี่ย เฮ้ย มันยังขุ่นขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ คำที่อาจารย์สอนเนี่ย เทียบเคียงออกหรือยังทีนี้
ค่ะพอได้แล้วค่ะครูรุ
อืม ไม่ต้องไปพูดกับทุกข์ใหญ่ๆนะ เออ ไม่พูด ต้องไปพูดกับกิเลสใหญ่ๆนะ กิเลสใหญ่ๆเราหลุดมาแล้ว อันนั้นทุกข์มากอยู่แล้ว นี่โอ้ แค่คิดนิดเดียวอะ คิดไม่ชอบเขานิดเดียวอะ โอ้ กิเลสน้อยเดียวมันทุกข์มันขุ่น โอ้ ไม่เอา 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 คนมีปัญญาจะไม่เก็บไว้ แต่ต่างกับเมื่อก่อนที่เราไม่มีปัญญารู้ ไหนคือกิเลสวะ ไหนคือกิเลสวะ เก็บไว้ตลอด แต่ตอนนี้กิเลสแม้น้อย เฮ้ย ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่พุทธะ โอ้ ไม่ใช่สภาพที่ควรอาศัย เออ เราก็เปลี่ยน เห็นไหม คนจะมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ย มันต้องผ่านการฝึก เนี่ย ภูมิใจไหมเนี่ย ฝึกมาได้ขนาดเนี้ย
ภูมิใจค่ะครูรุ
เออ เห็นไหม เรา เรายิ้มได้เลย ภูมิใจเลย จากเมื่อก่อนทุกข์มาก ไม่รู้เรื่องหรอก ทุกข์มากเลย ไม่รู้เรื่อง คืออะไรวะ เออ อาจารย์พูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก กิเลสแม้น้อย ทุกข์น้อยไม่มี เมื่อก่อนไม่เข้าใจนะขวัญอะ กิเลสแม้น้อย ทุกข์น้อยเป็นไงวะ เราเห็นแต่ทุกข์มากไง เราไม่เห็นทุกข์น้อยจริง เราไม่เห็นตัว ตัวนิดเดียว แต่เราเห็นแต่ทุกข์มาก แล้วมันทุกข์ยาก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  เผลอๆไม่เห็นกิเลสด้วย มันเลยไม่รู้ แต่พอมีสภาวะเราสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น กิเลสแม้น้อย เฮ้ย แค่คิดนิดเดียว ทุกข์คุณ โอ้ มันเป็นทุกข์ที่มันเหมือนกับ เฮ้ย มันมากนะ ถึงมันจะน้อยลง อุ้ย แต่มันเป็นสภาพที่หนักหัวใจนะ ความขุ่น อุ้ย มันไม่ใช่สภาพที่น่าได้ น่ามี น่าเป็น โอ้ แบบนี้ แบบนี้ ไม่เอา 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 เนี่ย อริยชนจะไม่เอา ทุกน้อยก็ไม่เอา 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 ขยันล้าง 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 เนี่ย แล้วมันก็จะเกลี้ยงไป เกลี้ยงไป มันก็ไม่มา ไม่มา บางตัวมาบ้าง บางตัวไม่มาเลย อย่างเงี้ย ถ้าได้สภาพนี้แล้ว โอ้โห ทำเป็นละ อืม ถ้าเมื่อไหร่เป๊ะกับเหตุการณ์ข้างนอกปุ๊บ ทุกน้อยเปลี่ยน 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 เปลี่ยนทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน ก็จบอรหันต์ไปเป็นทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน ทุกปัจจุบัน ก็จบอรหันต์ทุกตัว สบายจ้อยเป็นจิตพืชซ้ำ เอาไหม พืชเป็นจิตพืชอ่ะ
เอาค่ะครู อืม
เออ เป็นจิตพืช เป็นจิตอุตุ <laughs> ได้เป็นเรื่องๆไปก่อนแล้วกันเนาะ จ้ะ
ในความพ่ายแพ้
ค่ะกราบขอบพระคุณครูค่ะและขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยค่ะไปต่อกันค่ะพี่น้องสาธุค่ะ
เสมอ
อ้าวสาธุบึ้มๆแล้วล่ะดู
อย่า ตัวเอง เพิ่มศีลขึ้นใหม่ จะได้ปัญญาอันยิ่ง ว่าทุกข์มากจริงๆ นี่คือปัญญายั่งยืน ยอมรับความจริง บอกใจอย่าให้ฝ่าฝืน จงลุกขึ้นรีบตื่น ก้าวยืนบนทางนี้ พาน